พระเครื่องของหลวงปู่ เมื่อลำดับภาพเหตุการณ์ต่างๆในอดีต ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับปฏิทาของหลวงปู่ต่อพระเครื่องที่ท่านอธิษฐานจิต สิ่งที่สังเกตได้ชัดเจนอย่างหนึ่งก็คือ ท่านกำลังสร้างสิ่งที่เป็นเครื่องมือในการสร้างความดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิบัติสมาธิภาวนา มากกว่าคำว่าเครื่องราง แม้นท่านจะกล่าวว่าติดวัตถุมงคล ก็ยังดีกว่าติดวัตถุอัปมงคล ก็ตาม แต่ในขณะเดียวกัน ท่านก็ไม่ได้ให้ไปลุ่มหลง หรือยึดติดเสียจนละเลยเป้าหมายสำคัญของแต่ละชีวิต นั่นก็คือการพัฒนาให้ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน วันหนึ่งเพื่อนคนหนึ่งของข้าพเจ้าไปเช่าวัตถุมงคลที่ท่านอธิษฐานจิตให้กับทางวัดสแก จำนวนกว่า ยี่สิบ ชิ้น นำมาขอให้ท่านอธิษฐานจิตซ้ำอีก ครั้งนั้นเพื่อนของข้าพเจ้าต้องสะดุ้งด้วยถ้อยคำที่ค่อนข้างดังของท่านที่ว่า แกจะเอาไปขายหรือ พระของข้าน่ะ ทำปฏิบัติให้จริงองค์เดียวก็พอแล้ว ในทางตรงกันข้าม เพื่อนของข้าพเจ้าอีกคนหนึ่ง เป็นคนที่ไม่สะสมวัตถุมงคลเอาเสียเลย มีแต่พระที่หลวงปู่มอบให้กับมือเท่านั้น จนวันหนึ่งทางวัดกำลังนำวัตถุมงคลรุ่นหนึ่งที่หลวงปู่เมตตาอธิษฐานให้ออกมาให้เช่าบูชา แต่ด้วยความที่เพื่อนคนนี้มิได้ใส่ใจ จึงไม่ได้ขนขวายไปเช่าที่หลังวัด หลวงปู่จึงเอ่ยกับเขาว่า ถ้าข้าเป็นแก ข้าจะไปบูชาเอาไว้สักองค์สององค์นะ ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือ เวลามีคนมาถามหาเพื่อจะขอบูชาพระเครื่องจากท่าน ท่านก็จะบอกว่าไม่มี ฉันไม่ได้ทำ พระเป็นของวัด ไปเช่าที่หลังวัดโน่น ท่านเคยบอกให้ข้าพเจ้าฟังว่าท่านมีหน้าที่เสกพระเท่านั้น เสกแล้วก็แล้วกัน เรื่องจำหน่าย พระเป็นเรื่องของทางวัด ถือเป็นของสงฆ์ทั้งหมด หลวงปู่เคยพูดติดตลกว่า พระที่ท่านอธิษฐานจิต แม้นจะไม่เป็นที่หนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นรองใคร ท่านเคยเตือนให้ระวังรักษาพระของท่านว่า ใครเขาจะทำอธิษฐานให้เหมือนอย่างที่ข้าทำ พระที่ข้าทำแกจงรักษาให้ดี แต่มีเหตุการณ์ที่สำคัญมากที่เกิดกับเพื่อนของข้าพเจ้าคนหนึ่ง ซึ่งมีฐานะไม่สู้ดีนัก เขาได้แต่มองดูพระเครื่องหลวงปู่ที่เพื่อนๆของเขาไปหาเช่ากันมา แต่ตัวเขาเองนั้นไม่มีสตังค์จะไปเช่าบ้าง ค่ำคืนนั้นเขานั่งอยู่ในห้องพระเพียงลำพัง นึกน้อยใจในวาสนาบารมีของตัวเอง แล้วบ่นต่อหน้ารูปหลวงปู่ที่บูชาอยู่เบื้องหน้าว่า ลูกอยากได้พระเครื่องของหลวงปู่เหลือเกิน ทำอย่างไงลูกจึงจะมีวาสนามีพระเครื่องรุ่นที่เขานิยมกันบ้าง เพราะลูกไม่มีเงิน จากนั้นเขาก็เริ่มนั่งสมาธิ นั่งปฏิบัติไปสักครู่ สิ่งอัศจรรย์ก็บังเกิดขึ้นกับเขา เมื่ออยู่ๆปิติเกิดขึ้นท่วมท้นกายใจของเขา เขาเห็นแสงสว่างโพล่งไปหมด แล้วก็เห็นนิมิตองค์พระ พร้อมกับเสียงพูดว่า ข้าให้พระกับแก เป็นพระเก่า พระแท้ เพื่อนผู้นี้ร้องไห้ออกมามาก เขาเข้าใจในทันทีว่า พระเก่า พระแท้ที่หลวงปู่ตั้งใจให้เขาก็คือการปฏิบัติธรรมนั่นเอง เพราะพระสติ พระปัญญา อันเป็นผลจากการปฏิบัติธรรมเท่านั้น ที่จะเป็นที่พึ่งที่เที่ยงแท้กว่าพระภายนอก ดังนั้น จึงไม่เป็นปัญหาอีกแล้ว เพราะแม้นจะไม่มีพระเครื่องของท่าน แต่เขาก็ภูมิใจที่หลวงปู่มอบพระที่มีค่าสูงสุดแก่เขาแล้ว ซึ่งเป็นพระที่ใครๆจะมาแย่งชิงเอาไปจากเขาไม่ได้เลย และจะอยู่กับเขาตลอดไป ตราบเท่าที่เขาไม่ละทิ้งการปฏิบัติ ในสมัยที่ข้าพเจ้าและหมู่เพื่อนเข้าไปกราบนมัสการหลวงปู่นั้น ด้วยความที่พวกเรายังไม่มีปัจจัย เพราะยังเรียนหนังสืออยู่ แม้แต่เงินที่เอาไปซื้อดอกบัวถวายท่าน ท่านยังบอกว่าทีหน้าทีหลังไม่ต้องเสียเงินไปซื้อมาถวายนะ แค่นึกน้อมดอกบัวตามบึง ตามสระในระหว่างทางที่เดินทางผ่านมา น้อมจิตยกขึ้นถวายพระพุทธเจ้าก็ใช้ได้แล้ว ดังนั้นเงินทองที่จะเอาไปเช่าพระเครื่องมาสะสม จึงถือว่าเป็นเรื่องที่ไกลตัว แต่อย่างไรก็ตาม ด้วยจิตที่ยังมีความโลภอยากได้พระเครื่อง โดยเฉพาะของสายท่านพระอาจารย์มั่น และเจ้าคุณนอ ข้าพเจ้ากับเพื่อนบางคนที่ชอบทางนี้ จึงไปหาเช่าพระที่ทำเลียนแบบจากตลาดพระ ราคาเหรียญละหนึ่งบาท มีทั้งเหรียญหลวงปู่ฟั่น หลวงปู่แหวน หลวงปู่ขาว เจ้าคุณนอ และอื่นๆ มาขอให้ท่านเมตตาอธิษฐานให้ ซึ่งท่านก็เมตตาอธิษฐานให้ตามที่เราปรารถนา หลวงปู่ยังให้ความรู้เสริมแก่พวกเราว่า หากเป็นรูปถ่ายของครูบาอาจารย์ที่ท่านสำเร็จแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องอธิษฐานจิตแต่อย่างใด ส่วนโลหะนี่ ต้องทองคำหรือตะกั่ว จึงจะรับพลังได้ดีที่สุด เพราะอนูละเอียดสังเกตจากการที่สามารถนำมาตีเป็นแผ่นบางๆได้ แต่หากเป็นพลาสติก ท่านว่าเสกยาก ต้องใช้เวลามากหน่อยกว่าจะเต็ม พระเครื่องของท่านถูกเปรียบไว้หลายนัย บ้างก็ว่าเหมือนหม้อแบตเตอรี่ เพราะเวลาเอามากำไว้ในมือ จะรู้สึกเหมือนมีกระแสไฟฟ้าอ่อนๆไหลผ่าน บ้างก็ว่าเหมือนตำรา เพราะหากปฏิบัติได้ละเอียด จะเป็นแหล่งค้นคว้าธรรมะได้ไม่รู้จบ บ้างก็ว่าเหมือนสื่อ เพราะสามารถสื่อไปถึงองค์คุณแห่งพระรัตนตรัย หรือครูบาอาจารย์ทั้งหลาย สำหรับผู้ที่คิดแต่ในแง่วัตถุมงคล เพียงอย่างเดียว ก็มีสิ่งน่าคิดพิจารณาว่าถึงแม้เราจะมีของดีขนาดไหนติดตัวเราอยู่ตลอดเวลา แต่หากเราตั้งอยู่ในความประมาท ก็ไม่มีอะไรมาช่วยให้เราแคล้วคลาดได้ ดังตัวอย่างลูกศิษย์คนหนึ่งที่ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ทั้งที่ห้อยวัตถุมงคลของท่าน นั่นก็เพราะความที่เขามิได้รักษาศีลห้า แถมยังขับรถขณะมึนเมา นอกจากนี้ก็ยังมีอุทาหรณ์กรณีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง เอาพระที่ทำใหม่แต่ผสมผงพระของหลวงปู่ไปลอง โดยใส่ไว้ในปากปลา แล้วเอามีดกรีดที่ท้องปลา ปรากฏว่ากรีดไปหลายทีก็ยังไม่เข้า ก็เลยเอาพระออกจากปากปลา แล้วกรีดใหม่ ทีนี้กรีดเข้า ปลาก็เลยรับทุกขเวทนามากจนตาย แต่ดูเหมือนว่าวิบากกรรมจะตามมารวดเร็วเหลือเกิน เพราะภายหลังเหตุการณ์ปาณาติบาตครั้งนี้ไม่นาน เด็กพวกนี้ก็ไปมีเรื่องกับกลุ่มเด็กวัยรุ่นด้วยกัน เด็กคนนั้นถูกศัตรูเอามีดไล่ฟันที่หลังจนเวอะหวะ โชคดีที่ยังไม่ถึงกับเสียชีวิต พระเครื่องในแง่หนึ่งจึงเหมือนเครื่องมือทั่วๆไป ที่ผู้ใช้ต้องรู้จักใช้ให้ถูก เพื่อไม่ให้เกิดโทษ ดังที่หลวงปู่เน้นมากว่าจะทำอะไรก็ต้องทำด้วยปัญญา พอ ขอถวายวิดีโอและเสียงบรรยายธรรมนี้ แด่หลวงปู่ดู่ พรหมปัญโญ Get Better Together ดีขึ้นไปด้วยกัน อัมพวัน ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ